วันนี้เราอยู่กับมาดามฟินนะคะมาดาม
เฮ้ย นี่คืออะไร
มาดามเฟ
ฟิ น
น
บ้าง
ยา
อะไรแล้ว
เฮ้ย นี่คืออะไร
ไลฟ์
เอ้ย
ไม่มีอะไรตั้งไว้
แม่
ขอยืมอะไรมาตั้งหน่อยได้ไหม
ตกใจ โอ้หมายเมื่อกี้ทุกคนเห็นหน้าตกใจของไฮดี้กันไหม งงเลย
ปล่อยสัญญาณ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไฮดี้หล่อมากอะไรวันนี้ไฮดี้น่ารัก
ส่งมาเยอะๆเลย
งงโอ้ส่งมาเยอะเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ
ไฮดี้พูดตามทำไม
พูดตามคนสวย <laughs> โดนตีสักแขนกูสั่นเลย
รีรัน
ขนร้องเลย
ตายแง่แง่เป็นไร
หมายยกแขนไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วยกแขน
อะไรนะ
เออตายแง่แง่ถามเป็นไร
ไม่ขึ้น
บางทีเวลาเขาพิมพ์มาว่าสู้ๆนะคะอยากถามนะสู้กับใคร
อ่านี่สาม
สู้กับใคร
สู้กับตัวเอง
สาว
สู้กับใครอ่า
อ่า
อ่าสวัสดี
ต้องไปแล้วยัง
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
รู้ไหมเนี่ยวันนี้จะทำอะไร พี่ชายไปไหนแล้วนะ
ยังไงบอกหน่อย
ทำอะไรอะ
อ่ะ
ยังไงบอกหน่อย
วันนี้พี่ชายจ๋าวันนี้จะให้น้องมาทำอะไรนะ
ทำอะไรอะ
ทำอะไรอะ
ได้เหรอ
วันนี้จะให้น้องทำอะไรนะครับ
น้ำองุ่น
อ๋อวันนี้อยากกินฝีฝีมือน้องๆค่ะ
อ่า
ได้เลย
อ่า เหมาปลาร้ามาตั้งหมื่นขวด
แต่พี่สายรู้ช่วยหนูทำอาหารไม่เป็น
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ชายหนูพูดแล้วว่าหนู
ทีนี้
ทำไม่เป็นก็รับค่ะ
ทำอาหารอร่อยมาก
ทีนี้เอางี้อิงฟ้าวันนี้ทำอะไรให้พี่ชายกิน
หนูว่าตั้งใจทำยำเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนอะเคยแบบช่วยคุณแม่ขายร้านอาหารเปิดร้านอาหารแล้วก็เป็นคนชอบทำยำมากเดี๋ยวนี้ทำให้พี่ยำพี่พี่ยำพี่ยำพี่ตายกิน
อ่า
ใครพี่ยำ
โอเค
ให้พี่ยำกิน
แล้วของชาลอตคืออะไรครับ
ใครพี่ยำ
ไม่ลองกินเลย
หนูว่าสิ่งที่หนูชอบกินที่ง่ายที่สุด คือยำมาม่า <laughs> ชอบกินมาม่าก็เลยทำยำมาม่า
อ่า
ยำกึ่งมาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ได้
อ่า
<laughs>
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไวๆไม่เข้านะ
อ่า อ่า
เอาใหม่ขอพูดเล่น
สามสองหนึ่ง action
โอเค
ทำยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่าแล้วก็ต้อนรับน้องใหม่น้องใหม่ไหนครับ
อ่า
เย้
อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอ
ไฮดีฮะ
อันนี้ไลฟ์ อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอไลฟ์ในไหนอะเดี๋ยวเข้าไปแชร์
ไลฟ์แล้วครับไลฟ์แล้วครับ แล้วอ่าตอนนี้ไลฟ์ในไหนบ้างนะไลฟ์ในเพจมิสแกน
มิสแกนค่ะ
แล้วก็ในเพจอ่าคุณคุณทรายครับ
อ๋อ มาดามฟินอ่า
ช่องทางของเรา แล้วก็เดี๋ยวใน TikTok ของน้องเดี๋ยวขอยืมโทรศัพท์ให้พี่ๆเขาถือให้เนาะแล้วก็
ไปดู ก็ไลฟ์ไป
ได้
ไลฟ์ไปด้วย
เลย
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 อ่าไลฟ์ไปเลยได
ไปด้วยกันเลยได้
้
ไฮดี้เมนูอะไรวันนี้
ค่ะ ก็น้องใหม่วันนี้จะทำจำขนมจีนให้พี่ใจนะ
อ่ายำอะไรล่ะครับ
ยำขนมจีนหมูจ้า
เออ
ใช่
อ่ะโอเคพี่ทรายมาไปดีกว่าไปพา
ค่ะ
อ่ะ
พาพาน้องไป
จะไปไปทำอาหารกัน
อ่ะพวกเราถือโทรศัพท์ให้น้องเนาะ
ไปฮะ
ฝากใครดี
อ่า สลับกล้องก่อน
อันนี้ค่ะ ต้องสลับกล้องไหมคะ
ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
มาครับ เดี๋ยว TikTokers
สลับยังไงอะ
ต้องกดสองทีป่ะอย่างงี้ป่ะ
สลับกล้องยังไงก่อน
เฮ้ยไม่ใช่อะ สลับกล้องยังไงอะสลับกล้องยังไงใครรู้บ้าง
หนูว่าหนูรู้ หนูว่าหนูใกล้ได้แล้ว
อ่ะนี่ไงไปตรงเกส
อ่า นี่ไง นี่ไง
อ่า
นี่ฮะโอเค
นี่
เป็นกล้องหลังแล้วไปกัน
ไป ไป
ไปกันอนุบาลหมีน้อยเตรียมพร้อมทำอาหาร
โน่นยังอยู่คนนู้น
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหมายทำเป็นไหมเธอ เธอทำได้ไหมพูดมันจะอร่อยหรือเปล่าแค่แบบแค่แบบต้อง จะมาแทะกินเพราะว่าเป็นพะโล้หนึ่ง
นิ่มปะ
อุ้ยหมายทุกคนมันน่ากินมากเลยมันน่ากินมากเลย
อ่าไม่นิ่มอ่ะ นิ่มมาก
ฟังฟังมาอยู่ฝั่งนี้
อยู่กลางอยู่กลาง
แล้ว
เออนี้เออ
ดีสองคนเนี้ยสองคนเนี้ยไม่ตีกันเลย สองคนนี้ไม่ตีกันเพราะอะไรรู้ว่าหน้าสวยคนละฝั่ง
อ่า ตกลงกันแล้ว
เอาแง่ว่าตอนแรกก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางมาดามฟินก่อนที่เตรียมอาหารมาให้เราเสร็จสรรพนะคะว่าเราอ่ะจะทำอาหารกันวันนี้
วันนี้ได้กินวันไหน
วันนี้ ไม่กินวันไหน
ก็
นะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้อธิบายก่อนว่าไฮดี้ทำอะไร
ใครที่จะทำยำขนมจีนหมูจอ
หมูจอง
หมูจอ
แล้วเราทำอะไร
ยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโหยาวมากเลยอ่ะยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
ส่วนพี่ฟ้าเนี่ยจะทำเป็นแบบยำทะเล
ทำอะไร ยำทะเล
ยำทะเล
ไปตกมาเองเลยไหม
ถูก
ว่ายน้ำลงไปเอาเองเลย
จริงจริงๆอ่ะต้องไลฟ์หกโมงเช้าแต่ว่าหมูจะตกปูม้าอยู่ไงก็เลย
ใช่ไหมล่ะเพราะเรามันเป็นนางเงือก
เพราะว่าเรามันเป็นนางอะ
เอาเลยเล่นเล่นไปเลย ไปยืนให้กำลังใจ
พอแล้วอ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ
อ่ะ อ่ะต่อเลย
วันนี้เนี่ยอุปกรณ์เดี๋ยวเราจะเริ่มยำกันทีละคนเลยเริ่มจากไฮดี้ก่อน
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่วันนี้เนี่ยเราเป็นคนเราค่อนข้างเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ใช่พี่จะพูดหนึ่งอย่าง
เพราะว่ารู้ไหม คนละยำ
คือคนละยำคือเป็นคนละ
วันนี้คือคนละยำ
อ่ะ
ยำ
เลย
จริงๆนะพี่พูดเลยนะว่าตั้งแต่เข้ามากลิ่นของของคาวทะเลเยอะมากแต่ว่ากลิ่นที่มันฟุ้งติดจมูกมากตอนนี้
คือ
ยอมรับมาดีๆว่าใครฉีดใครฉีดโซเซ็กซี่พูดมาเลย
ใครฉีด
พูดมาเลย ใครฉีดโซเซ็กซี่
ให้ดมดีกว่าอะ
เออ
รอดูรอดู ไม่ได้คาดหวัง
ฉีดมาหรือเปล่า
ให้ดม
ฉีดมาตรงไหน
เอาหมาย อ้าว
แล้วเราอ่ะ
เอาพี่ไม่โดนหนูด้วยเหรอ
เราเอาเอาเอาเราได้รู้ว่าใครเป็นคนฉีดไง
ทำตัวไม่ถูกเลย ป้าแดดดี้มาดมใกล้ๆอย่างนี้ใจสั่นแย่
สรุปไม่มีใครฉีด
ของไฮดี้เนี่ยจะออกเปรี้ยวๆไม่น่าใช่
เนี่ยเดี๋ยว
อะไรเปรี้ยว
เดี๋ยวนะ แล้วไปสิ
อะไรเปรี้ยว
ไฮดี้ออกเปรี้ยวๆไม่น่าใช่ละ คิดว่าน่าจะเป็น
งานหนักนะเราอ่ะ
ก็จะเป็นพี่สายค่ะ
ฉันฉีดโอเชียนมา
อ๋อ
ไม่มีใครได้แบบ
อ๋อ อ๋อ
น่าจะเป็นชาลอตให้เดาว่าฉีดโซเซ็กซี่มา ใช่ไหม
อยากเล่นแค่นี้แหละ
ขอหมอนมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ
โอเค
ใช่หนูฉีดมาเมื่อกี้ก่อนไลฟ์
ห้าบาทสิบบาท
ทำตัวไม่ถูกเลยฉันมาทำอะไรที่นี่
ซึ่งวันนี้อ่ะจะบอกก่อนนะว่าปกติอ่ะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พี่ฟ้าเป็นพ่อค้าขายน้ำปลาร้า
อ่า
ถูกป่ะ แต่ว่าปกติในไลฟ์เราเนี่ยจะขายประมาณหกขวดถึงหนึ่งลังแต่วันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าพี่ทรายอ่ะซื้อไปประมาณแบบหมื่นขวด
โอ้หมายเหมาเลยเหมาโรงงานเลย
ถูก
เลิศ
ถูก
อ่าถูก
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพี่ทรายบอกว่ากินยังไงก็กินไม่หมดสักทีวันนี้ก็เลยจะเอามาแจกคนในไลฟ์
โอ้หมา
คนที่สั่งซื้อออเดอร์วันนี้นะคะ
ทุกออเดอร์
แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าโปรโมชั่นขอก่อนหนึ่งแมตช์มาเอามาฉีดหน่อยเพราะว่า
อยากได้กินอะไรเอางี้เลือกเลือกให้ไฮดี้ดีกว่า
พี่อยากไม่พี่อยากให้ให้อยากให้เพราะว่าเราอะฉีดมาแล้วแต่ว่าอยากให้ไฮดี้ฉีด
เลือกให้ไฮดี้
ใครที่จะกินอะไรดีล่ะบอกตามตรงว่าน้องใหม่
ขอมอร์ฟีนขอมอร์ฟีนสีเขียว
ออฟฟินเหรอ
ไม่เพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พี่ชอบ
เหมาะกับดี้ใช่ไหมมันเหมาะกับหนูใช่ปะ
จะบอกว่าอันเนี้ยมาดามฟินมอร์ฟีนตัวเนี้ยเป็นรุ่นคลาสสิกดีเชื่อป่ะ เชื่อไหมว่า
เขาไปเติมเขาไปเติมมา
เมื่อก่อนอะ เสียตังค์ซื้อเองเลยนะเว้ยรุ่นเนี้ย
หนูก็ซื้อมาเหมือนกันพูดตามตรง
ใช่เพราะก็บอกตอนนั้นอะคือตอนนั้นอะมีแฟนแล้วก็บอกว่าฉีดแล้วแฟนจะรักแฟนจะหลง
ขายเที่ยว แล้วยังไงต่อ
ตอนนี้เลิกกันไปแล้ว
อ้าวแม่
อ้าวเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
ใครอะ
ล้อเล่นก็ตอนนั้นอะเขาบอกว่าฉีดแล้วเนี่ยเวลาที่ใครที่อยู่ใกล้เราหรือเดินผ่านอะมันจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้อยากฟัดอยากหอม
ใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ว่าซ่าน
ใช่หรือเปล่าเวลาใช้รู้สึกกันไหม
ตัวนี้เป็นรุ่นคลาสสิกค่ะเขาเรียกว่าชื่อรุ่นมอร์ฟีนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะขอฉีดให้ไฮดี้เพราะว่า
ไฮจี
อ่ะพี่รู้ว่าหนูอาจจะแบบช่วงนี้แบบ
อ่า
ทำงานเยอะ
อ่ะเพลงมา
ฉีดให้หน่อยมา
ได้อ่ะเต้นไปด้วยฉีดไปด้วยเออเออ
มีมีดปะ
อ่ะใส่เพลง
ใส่เพลงแบบว่าเซ็กซี่
มา
ไปเออ
ได้ไหมล่ะฉีดให้ daddy ฉีด
เฮ้ เฮ้
นี่คืออะไรเต้นแล้วเหรอนี่เต้นแล้วนี่เต้นแล้วเหรอลองเพลินเหรอ
เพลงนี้คืออะไร
คราวนี้
อุ้ยฉีดแล้วดูมี
จริงๆอ่ะ
ฉีดไป
energy
อุ้ยหอ
เยอะ
ไม่ไม่ไม่
มมาก
จริงๆอ่ะ
อุ้ย
จริงๆจะบอกว่ามา
หอมมาก
มาดามฟินอ่ะเขาฉีดแค่ครั้งเดียวก็คือคลุ้งแล้ว
จริง
ไม่จำเป็นต้องฉีดถึงสองถึงสาม
แล้ววันนี้เดี๋ยวพิสูจน์เลยว่ากินอ่ะติดดีจริงไหมเพราะว่าต้องมาเนี่ยต้มกลิ่นน้ำปลาร้าน้ำปลากลิ่นคาวนู่นนี่นั่นอีกถูก
ถูก นะคะ
เลิศกลิ่นนี้มันเป็นแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ฟ้าเอาโปรโมชั่นมาฝากสำหรับคนที่ดูในไลฟ์อยู่นะคะ
หอมมาก
อย่างที่บอกตอนแรกว่าถ้าจะ เอฟ น้ำปลาร้าอิงฟ้าเนี่ยคือจะต้องแบบต้องสั่งเป็นลังแต่ว่าวันนี้พี่พี่ทรายมาดามฟินเนี่ยเขาสั่งออเดอร์ของพี่ฟ้าไปหมื่นขวดกินยังไงก็กินไม่หมดก็เลยอยากจะมาแจกคนในไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีโปรเด็ดๆค่ะในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
เรียกได้ว่า
หนึ่งพันมีทอน
หนึ่งพันมีทอน
ส่งฟรีนะคะไม่ติดค่าส่งถูก
เลิศเวอร์ ไม่มีบวกเพิ่ม
แล้วในโปรมีอะไรบ้าง
ก็จริงๆอ่ะตอนนี้กลิ่นที่กำลังมาแรงมากๆคือโซเซ็กซี่กับเซ็กซี่มี
อ่า
วันนี้เอาโซเซ็กซี่ไปเพราะว่าพี่ฟ้าเชื่อว่าที่ดูอยู่ตอนนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง
ใช่ใช่
กลิ่นโซเซ็กซี่เนี่ยเขาจะมีความเซ็กซี่ความเซ็กซี่ที่แบบเปิดเผยมากๆเวลาใครฉีดแล้วคือเดินผ่านก็คือต้องเหลียวหลังมองอ่ะ
นะเดี๋ยวเรามองหาไม่เจอดิ
มอง เดินผ่านแล้วต้องเหลียวหลังมองเพราะว่ากลิ่นมันเซ็กซี่มากอันนี้ชอบมากนะคะโซเซ็กซี่แล้วกลิ่นเขาจะมีความเป็น fruity กับดอกไม้
อ่าใช่
ผลไม้กับดอกไม้ปนกัน
มันดูเซ็กซี่ขี้เล่น
พูดง่ายๆว่าฉีดแล้วดมแล้วไม่เบื่อกลิ่นเนี้ย
อ่า
ใช่โซเซ็กซี่เอาไปเลยและกลิ่นที่พี่ฉีดให้ไฮดี้นี่เลยอ่ะไฮดี้สีเขียวคือรุ่นคลาสสิกรุ่นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ฟ้ารักมาก
เฮ้ มอร์ฟิน
รักมากเพราะเคยเสียตังค์ซื้อเองเราทุกวันนี้ก็ยังยังฉีดอยู่สลับปะปนกันไป
เพราะเรามันโซเซ็กซี่แต่ว่ากลิ่นนี้เหมาะกับหนูมากนะพี่ฟ้า
แต่พี่ฟ้ายังไม่ฉีดให้พี่ฟ้าเลือกจะฉีดกลิ่นไหน
ขอเป็นโซเซ็กซี่
อ่าได้
ใช่สิเรามันคู่กันสิ
เออ
อิงหลอดรู้จักไหม
อุ๊ย แล้วของเราล่ะ
ไม่ต้องหาคู่ให้
เอ อ
ฉีดแล้วเมื่อกี้
คู่ให้ใครที่หน่อยได้ไหม
ยังไงใครดี
ไฮดี้ก็มีนะ
ไม่
แต่
ฉีดแล้วมันก็
อุ้ยอุ้ยเขิน
ฉีดแล้วมันก็ต้องดมว่าหอมหรือเปล่า
ว้าวโอ้ my โอ้ my เมื่อกี้เขาโดนค่ะเขาหอมกันเลย
หอมหอม ใช่
ดูพิสูจน์พิสูจน์
วันนี้ วันนี้รับไปเลยค่ะสองกลิ่นนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่า
ไม่พอ
ไม่พอ เอาไปเลยน้ำปลาร้าอีกหนึ่งขวดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณซื้อ
รับไป
หนึ่งพัน แถมมีทอนด้วยสามชิ้นรับไปเลยโซเซ็กซี่และมอร์ฟีนนะคะบวกกับน้ำปลาร้าอิงฟ้าจบ
และได้นี่ด้วย
จบ
จบ
เก้าเก้าเก้า
จบ
เก้าเก้าเก้า
ซื้อได้ที่ไหนครับ
นะ
ซื้อได้ที่ไหนเอ่ยซื้อ
ที่ไหน สั่งซื้อได้ที่ add ไลน์ไปเลยค่ะ F I N หนึ่งหก หรือว่าฟินหนึ่งหก มี at ด้วยนะถ้าไม่มี at คือไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นฟิน at ฟินหนึ่งหกเท่านั้นนะคะ
โปรโปรชื่อ
ชื่อโปรว่ารักสามจบ
จบเลย
ใช่
รักสามแต่ไม่เศร้า
ไม่เศร้าไม่เศร้า
อ่าไม่เศร้า
อยู่กันได้
ไม่เศร้า ไม่เศร้าเพราะว่าเราเป็น
ได้
เคลียร์กันได้
พี่น้องกัน
อ่า
ใช่
เป็นพี่เป็นน้อง
เคลียร์กัน
ขอตั้งตรงนี้ได้ป่ะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหม
ได้เลย
นะคะ
แต่ตั้งไว้ก่อน
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นที่ทุกคนสามารถ F ได้ตลอดทั้งไลฟ์เลยนะคะไม่ต้องรอเราย้ำโปร F ได้ตลอดทั้งไลฟ์คือแค่ทักไลน์ไป
อ่า
แอท ฟินหนึ่งหกนะคะ แอท เอฟ ไอ เอ็น หนึ่งหก มี at ด้วยนะถ้าไม่มี at มันจะไปขึ้นอีกที่หนึ่งไปที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่สั่งไปก็ไม่ได้ของ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แอท ฟินหนึ่งหกนะคะรับโปรโมชั่นเก้าเก้าเก้า
โปร รัก
ทักไลน์ไปแล้วบอกว่ารักโปรรับโปรรักสามนะคะคุณก็จะได้นี่เลยโซเซ็กซี่นะคะแล้วก็มอร์ฟีนแถมน้ำปลาร้าไปอีกหนึ่งขวด
อ่าโปรักสาม มอร์ฟีน แถมน้ำปลา จบได้ทั้งความหอมได้ทั้งความแซ่
จบ ถูกนะคะเพราะฉะนั้นรีบ
บ
F กันได้ตลอดทั้งไลฟ์เลยอามาไฮดี้ก่อนเลยวันนี้หนูจะทำอะไรให้พี่ทราย
โอ้หมายหนูจะทำยำขนมจีนหมูจอจะบอกตามตรงว่าทั้งชีวิตนี้ทำมาครั้งเดียวอันนี้จะเป็นครั้งที่สองมา
กินได้ไหม
second time คิดว่ามันจะได้หรือไม่ยังไงพูด
คิดว่าได้พี่เชื่อมั่นในตัว
คิดว่าได้
ไม่เรา
หนู
หนูว่าหนู
ทำเราทำเราไม่ได้กินให้
อ่ะใครกิน
ถ่ายถ่ายถ่าย
ทีมงานกิน
ก็เอ่อขอแสดงความดีใจ
มือถือ
ขอแบบว่ากินกินหนึ่งคำไม่สวดอภิธรรมได้ไหม
เลย
ขอขึ้น
ได้
จะ
สวรรค์
ได้สิ
จะบอกว่าจริงๆอ่ะการขายในวันเนี้ย เงินอ่ะจริงๆที่ได้อ่ะก็จะเอาไปทำ Meet and Greet ให้อิงฟ้า พี่ทรายบอกวันได้ไหมครับ ที่ระบุไว้แล้วบอกระบุ
ยี่สิบสี่กันยาค่ะ
ยี่สิบ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่กันยา
อิงฟ้าบอกทุกคนอีกทีได้ไหม
ก่อนที่ฉันจะไปก่อนฉันจะไป
จริงเหรอไม่นี่เราไม่รู้มาก่อนไง
ใช่
โอ้ย ล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้วยี่สิบสี่กันยา
ยี่สิบสี่กันยา
โอ้ยอยากเรียกพี่สายมาจูบ
โลด
เอ้
เรียกมาเลยค่ะ
ย
รักมากรักมากเพราะว่า จะบอกว่าพี่ทรายเป็น ซี อี โอ ที่น่ารักอีกหนึ่งคนที่แบบว่า
ใช่เป็นแม่
คือแบบไม่ใช่แค่เจ้าของแบรนด์อย่างเดียวอะแต่คือรักแล้วก็ support พวกเราเหมือนแบบเป็นหนึ่งหนึ่งในครอบครัวเลยหนึ่งหมื่นขวดอะนะปลาร้าอิงฟ้า
ค่ะ ใช่ กูสั่งมาทั้งปีไว้หมด
นะคะ ไม่กูถามเขาเดี๋ยวกูสั่งมาทำไมก่อน
มาแซบไหมคะ มาแซบกับพวกเรา
ใช่ อะไรมาแซ่บ
อ่ะ
โอเค
อ่า
โอเคค่ะ
นะคะ ขอบคุณพี่ทรายมากค่ะ
รอไปพิษณุโลกกับพี่ชายนะคะ
วันนี้
จะตามไป ถ้าไม่ให้ไปก็จะเกาะหลังคาไป
เออ
เพราะว่าเรามันจบนะคะ
เราโอเค
เรามันจบนะขอบคุณพี่ทรายมากเลยเดี๋ยววันใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มารอ รอพี่สายชิมยำขนมจีนหมูยอ
อ่า
โอเครอ
อร่อยจนแทบสะดุด
นะคะ ยี่สิบสี่กันยานะคะกับ
มา
meeting กับ
อ่า
เขาเรียกว่าอิงฟ้า X Miss Grand แล้วก็ X มาดามฟินอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่า X X X ไปเลยนะคะยี่สิบสี่กันยา
อยากจะวอน
บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ตึง
ทุกคนฟังนะ ยอดการสั่งซื้อวันนี้ทั้งหมดนะคะ เรียกได้ว่าพี่สายจะนำมาเป็นงบประมาณการจัด meeting ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา
เราจะทำให้บัตรถูกที่สุดเท่าที่ถูกได้แถมยังได้โปรโมชั่น
ไม่เธอไม่มีค่าบัตร
หนูเชื่อ
ฮะ
ฮะ
ยังไงแม่
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะ
ยังไงแม่
เชิญพี่ชายพักที่ห้องก่อนเร็ว
ไม่ เรามีสติดีไม่มีค่าบัตร
รอ ไม่มีค่าบัตรใช่แต่มีของมีของให้
พี่ปาของอันนี้เพจมิสแกรนด์ให้เขาอ่านเมนได้นะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เอาให้เขาดู
ไม่เป็นการอันนี้ให้ดู
สักร้อยหนึ่งไหมพี่สาย
อันนี้ให้ดู
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ เก้าบาทได้ไหมล่ะ
ห้าสิบบาทก็ได้
เก้าบาทก็ได้อะ
เจ็ด
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ พี่จอยบอก
เฮ้ย
อันนี้ของมิสแกรนด์ค่ะ
ไม่ไม่อยากให้ทุกคนตัดหน้าไปทางโฟนก่อน เฮ้ย เป็นการ meeting ที่ไม่เก็บตังค์เลยเหรอ
เลิศเลิศมากแม่ส่งความสุขสคส
ใช่
โอเคอ่ะกลับเข้ากลับเรากลับเข้าเรื่องอาหารก่อน
บอกตามตรงว่าทุกคนช็อกค่ะในที่นี้ โอ้ my
เฮ้ย ไม่เพราะว่าปกติหนูจัด meeting อ่ะมันก็จะมีงบประมาณในการที่เราเข้าใจได้ว่าทุกครั้งที่มีการจัด
อืม
meeting มันจะมีการ
ใช
จัดเก็บ่ ค่าบัตรนู่นนี่เพราะว่าทุกอย่างมีงบประมาณ แสดงว่าในการจัด meeting ครั้งนี้ก็คือพี่สายจะออกงบประมาณ เองเลยโดยที่ไม่เก็บสักบาทปัง
ใช่ค่ะ ก็จะสามารถช่วยในเรื่องนั้นได้โดยการซื้อค่ะโปรรับสามค่ะทุกคนนะคะ
ใช่ ถูก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนช่วยกัน F เยอะๆ ไม่ว่าจะด้อมชาลอตด้อมไฮดี้หรือด้อมพี่ฟ้าหรือจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านคู่ ช่วยกัน F นะคะ เป็นกำลังใจ
นะคะเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้มีแฟนมีต
เพราะ ฉะนั้นทักไลน์ไปได้เลยนะคะที่แอดฟินหนึ่งหกนะคะ
Meet and greet ฟินหนึ่งหก อ่
อ่า
บอกว่า
า
รับโปรรับสามอ่า นี่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าได้โซ
โปรรับสามได้อะไรบ้างแม่พูด
โซเซ็กซี่แล้วก็มอร์ฟีน แถมน้ำปลาร้าอิงฟ้าไปอีกหนึ่งขวดจบจบ
จบเก้าเก้าเก้าส่งฟรี
ดูดูของให้น้องหน่อย
add ไลน์
ช่วยหนู ช่วยหนูทำด้วยยำขนมจีนหมูจอเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวให้ไฮดี้
ไม่ต้องบอกว่ารักแค่ไหน
บอกเลยเริ่มทำ
ไป
มา หนูจะเริ่มจากการนำหมูจอนะคะนำหมูจอ มาลวกเราจะใส่แบบจุกๆ
ชาลอตเถอะ
เพราะเราชอบกินเยอะแต่ว่าเราลดน้ำหนักอยู่นะทุกคนเราลดน้ำหนักอยู่
มันไม่ได้ยินหรอก
ย่อย่อนะมาลวกก่อน ลวกก่อน ใช่ไหมเพื่อนว่าเพื่อนช่วยช่วยหน่อย
ต้องช่วยไหมหรือทำเอง
ช่วยหน่อย
คนช่วยเลย
โอเค
ช่วยอะไรอ่ะทำอะไรไม่เป็นทุกอย่าง
ว้ายตายแล้ว
ช่วยอะไรอ่ะ
รู้สึกมีความหวัง ให้ที่รู้สึกมีความหวังกับคำพูดของชาลอตเมื่อกี้นี้ว่าชาลอตเองก็ทำอะไรไม่เป็นเลยงง อาหมูยอล่วงแล้วหนึ่ง
นะคะ
มีตะแกรงแต่ทำล่วงได้คือเก่ง
ต้องใส่ในไหนอ่ะ
อันดับแรกก็คือก็จะต้องลวกวาซ่านลวกทุกอย่างให้มันสุกก่อน
ลวก สุกยังแม่
จริงๆอ่ะวัตถุดิบในการทำยำขนมจีน
ต้องลวกนาน
ไม่ต้องลวกนาน
วัตถุดิบในการทำขนมจีนมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เท่าที่สืบมา มีหมูจอหนึ่ง มีขนมจีนหนึ่ง
อ่ะ
และมีเครื่องปรุงหนึ่ง
และ
สิ่งสำคัญ
หมูจอ กับนมจีนและปลาร้า ปลาร้าอิงฟ้าเท่านั้น
ได้ไหมคะ
น้ำปลาร้าอิงฟ้าเท่านั้น ที่สุดของโลกแล้วต้องสั่ง
ได้แล้วนะ
อ่ะทีนี้เราพักก่อนพักก่อนแล้วก็มาทำน้ำทำน้ำน้ำปรุง
อ่า
ทำยังไง
แม่ว่าหนูรอดไหม
รอดพี่เชื่อไฮดี้ฝีมือไฮดี้
พูดแค่นี้เลย เท่าที่หนูดูมานะ
ยังไม่รู้เลยว่าต้องมาทำอาหารก่อนไม่งั้นจะ
ต้องใส่พริก
พี่ตางวิ่งไปด้านหลัง
ได้ดู
ไม่ตอนเนี้ยเอางี้เราอยู่นิ่งๆกันก่อนถ้าไม่ถึงสามหมื่นคนดูเราจะไม่เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเอาให้ถึงสามหมื่นเพราะว่านี่เชื่อในฝีมือเต้าฟิงเต้าแดงว่ามันสามารถไปได้ถึงสามหมื่นคนดูอยู่นิ่งๆใช่ค่ะเราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
สูตรซะหน่อย
ทุกคนช่วยหน่อย
ใช่เพราะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะเฟมัสและเต็งจ๋าเราสามารถเล่นตัวได้เชื่อพี่
อ่าเชื่อนะ อ่าหนูเชื่อ
สรุปสรุปคนดูค่อยๆขอสามหมื่นคนดูได้ไหมมันไม่เกินใจหรอกตอนนี้สองหมื่นแปดจุดแปดแล้ว
ค่อยๆลด แรงเลย มันถามแค่นี้คือ
อีกแค่พันกว่า
โอ้หายสู้
เรามาถึงสามคนน่ะ
ให้ชา
จะไม่ได้เลยเหรอ
ให้ชาลอตออนดอมชาลอต
ชาลอตอ้อนหน่อย
เออ เข้ามาดูกันเยอะๆนะ
คนคนที่ไม่คนที่อ่อนละทวยอ่ะไม่ใช่คนในข้างในนะนี่ทีมงาน อ่ะไฮดี้
ทุกคนมากันเยอะๆนะ
ไม่ลิ้นเป็นไร ลิ้นเป็นไร
เอ้า มาดูกันเยอะๆนะ
เป็นโตเกียวในกรอบ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
อ่า
ใช่ก็อยากจะบอกทุกคนว่า
เอาไม่เล่นเสียงนี้บ้างเหรอ
ผมอยากจะบอกว่า
จีโป๊จีโป๊เร็ว
ผมอยากจะบอกว่า
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยได้ไหม
เฮ้ยตอนนี้สองหมื่นเก้าแล้ว
เฮ้ย
อีกพันเดียวทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เร็วๆ
เร็วไปเรียกมา
พริกในมือมันกำลังจะล่วงลงถ้วยแล้วแป๊บหนึ่งเร็วทุกคนช่วยกันหน่อย
อีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว
เร็วๆทุกคนอีกสี่ร้อย
โอ้หมาย สู้สิ สู้สิตอนนี้เกรงมือไม่ไหวแล้วกลัวพริกหก หายใจแรงไม่ได้ด้วยไม่กล้าขำด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกระจายเดี๋ยวพริกกระจาย
หรือว่าทุกคน ทุกคนไปอยู่ใน TikTok หรือเปล่า
พูดตามตรง
ไม่ไม่ไม่ สามารถที่จะสลับปรับเปลี่ยนกันได้
อ่าได้
นี่เชื่อว่าสะ
เร็วอีกสามร้อย
โอ้ยอีกสามอีกสามสามหมื่นแล้วเหรอ
สองมือแล้ว
จริงเหรอคะ
เก่งมากคนเก่งอ่ะยำต่อได้จบ
ที่สุด แม่ว่าหนูยำลงนี้ละมั้ยหรือยังไง
ยำเลย ในนี้
ไม่ไม่อันเนี้ยอันที่ลวกอ่ะหนูต้องเอาไว้อันนี้
ตัวนี้เนาะ พักก่อนพักก่อนเนาะอันนี้ไว้นี้
ใช่ อ่ะอันนี้เครื่องปรุง
อ่าพริก
ระหว่างที่ทำไปก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ
ไม่ไม่ถามก่อนพี่ทรายพี่ทรายกินเผ็ดไหม
เผ็ด เผ็ดแบบพี่ฟ้าไหมคะ
ระหว่างที่ ระหว่างที่ทำอาหารอยู่สามารถสั่งซื้อของได้นะคะ
เผ็ดแบบพี่ฟ้า
ที่แอดฟินหนึ่งหกห้า
ถูก
ได้น้ำหอมโซเซ็กซี่หนึ่งนะคะแล้วก็กลิ่นมอร์ฟีนหนึ่งและน้ำปลาร้าอีกหนึ่ง
ไม่จะถามพี่ทรายว่าพี่ทรายพี่ทราย พี่ทรายกินเผ็ดไหมนะ ที่พี่บอกไว้เผ็ดอ่ะเพราะว่าหนูกินไม่เผ็ดหรือเปล่า ไม่ใช่เล่นผิดที่พี่บอกว่าหนูไม่เด็ดอ่ะเพราะว่าหนูกินไม่เผ็ดหรือเปล่า เสียเบิ้ม
ทุกคนก็บอกว่าพี่เผ็ดมาตลอด
ไม่เสียเบิ้มเสียเบิ้มฝากมา
เบิ้มหรือใคร
หนูคิดว่าตอนนี้น่าจะเสียเบิ้ม
ใคร เบิ้มนะ
เสียเบิ้มตานมาก
อันนี้คือน้ำอะไรบอกหนูก่อน
น้ำกระเทียมดอง
อ่ามึงเห็นกระเทียมไหม
แม่
กระเทียมอยู่นี่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่า
อันนี้อันนี้
น้ำตาล
น้ำตาล
ผงชูรสเหรอ
ไม่พี่ชายเขากินเผ็ดเพราะฉะนั้นเอาพริกมาอีก
พริกอีก
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
เจ้าไม่พริกอ่
ไม่กินนะขนาดนั้นโอ้
อ่า
า แล้วก็ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ด้วยไหมอันนี้ด้วยไหม อ่าผงนัวหนึ่ง
แล้วก็ผงอ่าผงนัวนิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยพอจุกพอจุกจุก
เอานี่อ่ะให้ให้ไฮดี้เขาโชว์ฝีมือเลย
หวานด้วยมะ แม่ไว้ใจหนูเหรอถามแค่นี้อันนี้น้ำอะไร
น้ำตาล
น้ำเชื่อม
น้ำมะนาว
อ่ะเอ๊ะ
อ๋อน้ำเชื่อม
ไม่เอาไม่ตีกัน สักหน่อย
เชื่อป่ะ
สักหน่อย
เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ที่ไฮดี้กำลังปรุงอยู่ F กันได้เลยเรื่อยๆนะคะแอดฟินหนึ่งหกนะคะกับโปรโมชั่นเก้าเก้าเก้าเรียกได้ว่า หนึ่งพัน มีทอนนะคะคุณจะได้นี่เลยโซเซ็กซี่นะคะแล้วก็มอร์ฟีนแถมน้ำปลาร้าอิงฟ้าไปอีกหนึ่งขวดนะคะเพราะฉะนั้นรีบ F กันเลยบอกว่าทักไลน์ไปแล้วบอกว่ารับโปรรักสามจบ
อย่าถามว่าใส่อะไรบ้าง บอกเลยว่าจำไม่ได้
ไม่รู้
อืม
อยากใส่อะไรใส่
ของเงียบเพราะว่าทำอะไรไม่เป็นเลย
ถามว่าสูตรอะไรสูตรไฮดี้จบใช่ไหม daddy เสี่ยเบิ้มพูด daddy จบเลย
จบ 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 จบจบกันไป
บอกเลยว่าไฮดี้ชอบเปรี้ยวไฮดี้อ่ะไม่หยุดมะนาวแล้วตอนเนี้ยพี่พี่สายกินเปรี้ยวไหมฮะ
พี่ช่วยคน
เปรี้ยวด้วยใช่ไหมเพราะเราเป็นคนแซ่บและเปรี้ยวแบบเผ็ดไฟ
น้ำลายสอ
น่า
เฮ้ยกลิ่นหอมมากแต่พูดตรงๆนะกลิ่นมะนาวก็ยังสู้กลิ่นโซเซ็กซี่ไม่ได้ตอนนี้
อ่าเพราะว่าโซเซ็กซี่ค่อนข้างหอมเวอร์
มันฟุ้ง
มันฟุ้งมากตอนเนี้ย
เรียกได้ว่ามันฟุ้งกรุ่น ตอนนี้กำลังเวียนหัวอยู่ระหว่างโซเซ็กซี่กับมอร์ฟีนไม่รู้จะแยกประสาทไปทางไหนเพราะว่ามันหอมพอๆกันเลยตอนนี้
ที่สุด ใช่ไหมล่ะ
มีคนบอกเอาแครอทให้พี่ชาลอตเลยค่ะ
เอ้ยเอาไปเอาไปต้ม
ไหนล่ะ
เอาไปต้มก่อนได้ไหมอ่ะ
ต้มแล้วต้มแล้ว
มันไม่นิ่มอ่ะแม่
มานี่อ่า
ไม่ปังเวลายิ้มปังก็บอกว่าโอ้เอาแครอทมาฝาก
อ่ามามาเดี๋ยวต้มให้ต้มให้ต้มให้ อ่า กินเยอะไหม
เยอะ
หนูว่ามันแปลก
พอแล้ว
หมายถึงตัวหนู
มาพี่ชิมให้พี่
ๆรสชาติ
ไม่พี่ว่าพี่อ่ะเชื่อมั่นในฝีมือไฮดี้ว่ายังไงไฮดี้ก็เป็น
แม่หนูว่าหนูต้องปรุงใหม่หนูต้องทำอีก แม่
ไม่มันต้องอาจจะต้องชิมอีกทีเพราะว่า
อีกทีเหรอ
เรากินน้ำองุ่นมาแล้วมันอาจจะแบบมีความเจือจาง
ความจริงก็คือความจริงอะแม่ลองแม่ลองอีกสักหนึ่งแมตช์
เราข้ามไปที่ยำทะเลเลยดีกว่า
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เปื่อยแล้วแครอทเปื่อย แครอทเปื่อยแล้ว
อะไรอีก ต้องเพิ่มอะไร
ไปห้า
เพิ่มอะไร
เดี๋ยว
ทำ
หวานมากอ่ะ
เอาหวานไป เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
มันยังไม่นิ่ม
มันนิ่มแล้วหนู
ยัง
หนูจับ
อ่าเรานี้
ยังไม่นิ่ม
ไม่มันนิ่มแล้วอีกนิดนึงคือเละแล้วนะ
อ๋อเราเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าด้วยไง
ไม่แข็งมากจับดู
อีกนิดนึงคือเละแล้วนะ
อยากได้แบบกินแล้วแบบละลายในปากอ่ะ
ลืมไม่ได้นะฮะ
หนูก็ต้องกินพี่แล้วล่ะ
น้ำปลาร้าใบอุ๊ย
ถ้าหนูอยากได้อะไรที่ละลายในปากอะ
อุ๊ยได้ยินกันไหมอ่ะ
ทำต่อค่ะมันหวานมากเลยยำอะไรเอ่ยเดี๋ยวว่าบิงซ
เขาบอกว่างั้นหูนูก็ต้องกินพี่แล้วอ่ะได้ยินเปล่าอ่ะ หนูได้ยินนะ
ทำไปก่อนต้มแครอทแป๊บ
โอ้โห ของมันดีใส่เยอะๆดีแล้ว ดีแล้วค่ะทำดี
ต้องต้องต้องใส่เยอะเพราะอร่อย่มาก
ใช
ใช่ไหมล่ะ ช่วยเพื่อนด้วยสิ เพื่อนบอกแค่นี้เลย
ทำยังไงวะ ใส่กระเทียมดองยังอ่ะ
ช่วยเพื่อนด้วย ต้องด้วยเหรอ ในสูตรที่อ่านมามันไม่มีอะ
ดีนะยังได้อ่านสูตรไม่ได้อ่านอะไรเลย
ใน Google มันไม่มี
ใน Google มันไม่มีอะสาวใส่แล้วแม่
เนี่ยอันนี้ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าไปยัง หนูหนูต้องใส่ถั่วฝักอีกช่วง
ไม่ใส่ผักเหรอ
ใส่แล้วนะนี่
ใส่อีกกระถินกระถินที่หลังกระถิน
หอมแดง
ทีหลัง
โรยกระถินไว้โรยลูกสาว
หาวิธีการทำก่อน
ใส่ไปแล้วแม่นี่มันสูตรหนู
ต้องเปื่อย
ไม่มีผิดถูก หรือเปล่า หรือมันผิดวะ จริงๆก็ผิดแหละ ขอโทษ ไหนมาชิมอีกสักหน่อย นี่ว่ามีน้ำปลาร้าอิงฟ้าเราต้องดีขึ้น มันจะต้องดีขึ้น
สูตรยำมาม่า โอเค เปิดเลย